พี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆครับผมอยู่กับทีมงานพอผสมทรัพย์ครับ ป๋าเบิ่มเราเนาะ วันนี้ป๋าเบิ่มนำทีมงานมานะครับ เต้นครับผมหลังจากมีงานมีดนตรีเนาะทางวัดเรา เก็บเต้นเก็บไรเราก็จะทำงานต่อครับผมช่วงสายๆเนาะ พี่น้อง เก็บของเสร็จแล้วกินข้าวครับผม
กินข้าวครับผมพี่น้อง
เดี๋ยวจะครูจะได้ลุยงานต่อครับ
มาช่วยวัดวันนี้
มาช่วยวัดวัน กับป๋าเบิ่มเรา กินข้าวเสร็จแล้วยายเขาบอกรังครับผมวิ่งรังต่อครับผมพี่น้อง โอเคครับผมขออยากกินข้าวครับ เสียหมีลังลง
จ๊ะเอ๋
โอเคครับผม